สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ก่อนที่จะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูสูตรคราวนี้เป็นสูตรหลักหน่วยเลยนะคะ สูตรหลักหน่วย จะว่าเป็นสูตรก็ไม่ใช่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเบาสมองนะคะ จากที่อาจารย์ก็เครียดมาหลายวันนะคะ แต่วันนี้เฉพาะคลิปนี้นะอาจารย์ขอ นำนะคะ ข้อมูลนะคะ เรียกว่าข้อมูลแล้วกันนะคะ ข้อมูลนะคะจากหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่าง ของ @K13 นะคะ อันนี้นะคะกับสูตรหลักหน่วยล่างนะคะของแอดหนูน้ำนะคะ สองท่านนี้นะคะ @K13 กับแอดหนูน้ำนะคะ มาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกในช่องของอาจารย์ชมนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สูตรหลักหน่วยล่างนะคะของทั้งสองท่านนี้นะคะ เป็น @K13 กับแอดหนูน้ำไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับการที่แนะนำสูตรดีๆนะคะ มาให้ทางอาจารย์และสมาชิกช่องอาจารย์ได้ชมกันนะคะ อาจารย์ก็เอามาจาก ใน YouTube นะคะ ในเว็บต่างๆที่เขาแจกมาให้ดูนะคะ อาจารย์ก็ลองคัดลอกมาเฉพาะ2สูตรนี้นะคะ คือสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็ เป็นสูตรหลักหน่วยล่างทั้ง2สูตรเลยนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ของมาดูของหลักหน่วยล่างของ @K13 ก่อนนะคะ ก็ลองดูนะคะ จะให้มาทั้งหมด4หลักนะคะ จะเป็นเลขคะตัวเลขนะคะ มีทั้งคู่คี่นะคะอยู่ในสูตรเดียวอยู่ในเลขใน งวดเดียวกันนะคะมีทั้ง6ทั้ง7ทั้ง9ทั้ง4ก็คือมีทั้งคู่ทั้งคี่นะคะ ก็ผลปรากฏว่าตามสูตรที่ให้มานี่จะเข้าทุกงวดเลยนะคะดูเฉพาะตรง ของ @K13 ก่อนนะคะ ก็จะเข้ามาทุกงวดเลยนะคะดูยาวมาเดี๋ยวดูให้มันตัวใหญ่ๆขึ้นเลยนะคะ ดูเป็นแถบๆไปก่อนนะคะ ได้เห็นชัดๆนะคะ นะคะ อาจจะเพาะของ ท่านแรกก่อนนะคะก็ดูไปก่อนนะดูยาวมาเลยนะคะยาวมาก็ถูกเข้าทุกงวดนะคะ จน14 15 16 17นะคะ18แล้วก็19งวดนะคะ20 21นะคะ22จนกระทั่งถึงงวดที่แล้วนะก็ยังเข้าอยู่นะคะพอมางวดนี้นะคะ@K13 นะคะ ก็ให้มาที่เลข9027นะคะอาจารย์ดูวิธีการเดินแล้วก็โอเคนะเดินแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะก็คือตัวแรกก็จะเดินไปที่1นะคะ คือบวก1นะคะ ดูนะคะบวก1นะคะแล้วก็บวกที่2นะคะแล้วก็บวกที่2ไป7นี่ก็บวกที่5นะคะบวก5ก็คือบวกตัวมันเองนะคะ เป็นเลขตัวแทนนะคะ9027นะคะ ดูงวดแรกนะคะก็เป็นเหมือนกันนะคะคือ ตัวแรกก็จะบวกที่1นะคะแล้วก็บวกที่2แล้วก็บวกตัวมันเองก็คือบวกที่5นะคะเป็นแบบนี้นะคือการเดินแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะก็มีความน่าเชื่อถือนะ ว่างวดนี้นะคะ9027นี่เป็นเลขที่ เราชอบบ้างไหมนะคะ พอเราดูตรง นี้แล้วเราก็มาดูอีกของท่านหนึ่งนะคะคือของแอดหนูน้ำนะคะ สองชื่อนี้ท่านผู้ชมก็คงจะคุ้นชินนะคะกับสองท่านนี้นะเป็นอย่างดีเลยนะคะเผื่อบางคนหาไม่เจอนะคะอาจารย์เจออาจารย์ก็เอามาให้ดูก่อนเลยนะคะ เป็น ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่งวด05นะคะของแอดหนูน้ำนี่นะให้มา14งวดนะคะของ SK13 นี่ให้มา23งวดนะคะอันนี้ให้มา13ลองเอามาเทียบเฉพาะ เอาเลขงวดที่ตรงกันนะคะก็จะมี เข้าทุกงวดเลยนะคะของแอดหนูน้ำก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะคือทั้งสองสูตรนี้คือเข้าทั้งคู่นะคะยังไม่มี สูตรทางไหนอาจารย์ท่านไหนหลุดนะคะก็เข้าทั้งสองเลยนะคะ อาจารย์ก็จะเขียนรอผลไว้วันที่16ตุลา64นะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงช่องสุดท้ายนี้นะคะที่เป็นตัวชนนะ ตัวชนเดี๋ยวเปิดกว้างหน่อยนะคะ กว้างหน่อยนะกว้างกว่านี้เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะ ดูตรงนี้นะคะตัวชนกับตัวที่ออกนะคะดูสองฝั่งนี้นะ ตัวชนกับตัวที่ออกนะคะ อาจารย์จะติ๊กสีไว้หน่อยนะคะ งวดแรกนะคะเอาของแอดหนูน้ำเป็นหลักนะคะเพราะว่าเข้าน้อยกว่านะคะทั้งบนเราก็ไม่ดูแล้วเราจะดูจากงวดที่1ของแอดหนูน้ำนะคะชนกับแอด K13 นะคะคือชนกันที่8กับ5นะคะหวยออก05นะคะ หวยออกตรงนี้นะคะดูตรงแนวนี้นะคะที่เป็นถ้าเป็นเดี๋ยวอาจารย์จะติ๊กตั้งแต่ที่เราใช้จริงนะคะเอาตรงนี้เลยนะตั้งแต่05นะคะ หวยออก05นะคะก็เข้าที่เลข5นะคะชน2ตัวนะคะ ต่อมานะคะก็ชน2ตัวนะคะ6กับ7นะ6กับ7ก็เข้าที่เลข6นะคะดูแค่ตรงนี้พอนะไม่ต้องติ๊กทั้งหมดนะคะดูคร่าวๆนะคะ ดูพอทราบนะคะ ว่าตรงใจใครบ้างไหมคะอันนี้ก็มีชน8กับ5นะคะก็หวยออก18นะคะก็เข้าที่เลข8นะหลักหน่วยนะคะ ต่อมาชนที่4ตัวเดียวเลยนะคะ ชนที่4ตัวเดียวงวดนี้ก็ออกที่14นะคะออก14นะก็เข้านะคะ ต่อมาชน2ตัวนะคะชน8กับ5หวยออก45นะคะก็เข้าที่เลข5นะคะชนตัวเดียวนะคะเข้า7นะคะชน9นะคะก็เข้า9นะคะหวยออก29ชนที่0นะคะตัวเดียวก็ออก0นะคะชน2ตัวนะคะงวดนี้9กับ6หวยออก69นะคะ ชน96แต่ออก69เลยนะคะอันนี้เราไม่ต้องดูหลัก10นะคะดูแต่หลักหน่วยนะคะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ อันนี้ชนที่เลข3นะคะงวดนี้นะ ชนตัวเดียวนะคะที่เลข3หวยออก23นะคะนะตรงนี้นะ ต่อมาก็ชนที่เลข9นะคะชนตัวเดียวนะเลข9หวยก็ออก79นะคะ ต่อมาชนเลข0นะคะตัวเดียวนะคะหวยออก90นะคะแล้วต่อมาก็ชนที่เลข3นะคะงวดที่แล้วนะหวยออก83นะคะ แล้วงวดนี้นะคะก็ชนตัวเดียวเหมือนกันนะคะคือที่เลข9นะคะ ชนที่เลข9นะคะรอผลวันที่16ตุลา64นะ ทีนี้พอเราได้ตัวชนตัวเดียวแล้วเลข9มาพิจารณาดูนะคะว่าอาจารย์จะให้ ท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกจับตาดูตรงนี้นะคะตรงเลข9นะคะที่เป็นตัวชน ของเราก็จะมีสูตรนะคะหลักหน่วย ชนที่ เลข9นะคะก็มีอยู่หลายสูตรเลยนะคะมีบางสูตรที่อาจารย์พอจำได้ก็มี เดี๋ยวอาจารย์ดูหน่อยนะคะจะ ที่ชนเฉพาะ ตัวเด่นๆก็มี9กับ8กับ5กับ9นะคะก็มี9กับ8ใช่ไหมคะมี9กับ8นะที่เป็นหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ9กับ8ก็แล้วก็5กับ9นะคะเฉพาะ2สูตรนี้ก็ชนกันที่เลข9เหมือนกันนะคะ ชนกันที่เลข9นะ คืออาจารย์ก็ นำเสนอนะคะไปหลายสูตรแล้วนะคะหลายสูตรมากๆเลยนะคะก็ จะชนที่เลข9นะคะสองสูตรนี้นะคะ ก็ชนที่เลข9เหมือนกันนะในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยนะ หน่วยตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมาชนกับของ @K13 กับของแอดหนูน้ำนะคะ ก็ชนที่เลข9นะ ของเราก็มี9กับ8กับ5กับ9นะก็ชนเลข9นะคะ จะมีสูตรตัวเดียวก็มีนะคะ สูตรเด่นบนล่างแบบตัวเดียวก็มีเลข9นะคะ เด่นล่างตัวเดียวก็มีเลข9เหมือนกันนะคะ ทีนี้ เกิดปัญหาตรงที่ว่า เมื่อคลิปที่แล้วที่อาจารย์ปล่อยออกไปนั้นนะ ก็จะมีชุด คู่นะคะที่ ตัดดับออกไปบางท่านที่อาจารย์ทราบมานะคะทีนี้อาจารย์ก็ยังไม่ทราบเป็นบางท่านนะคะ บางท่านก็ที่ให้มาแล้วอาจารย์อาจจะไปดูตอนที่ท่านยังไม่ให้นะคะ แต่ตอนนี้ท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะ ก็คือ ของ เทพบรรลือนะคะ ดับที่4อันนี้อาจารย์ยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ยังไม่ได้ไปดูมี FC นะคะคอมเมนต์มาบอกว่าอาจารย์เทพบรรลือให้ดับที่4อันนี้ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์ เสร็จจากคลิปนี้อาจารย์จะเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าไม่ใช่มีคอมเมนต์มาก็ 2-3 คนนะคะที่ ก็น่าจะเป็นจริงนะคะ ถ้าเป็นดับ4นะคะ ตัวเลขที่เราชอบอยู่ตรงนี้นะคะ เราชอบเลข9ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ชอบตรง49ที่เราชอบไว้นะคะ มีชนหลายสูตรนะคะ มีชนหลายสูตรเลยนะคะ ที่ได้49นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิด4ดับอีกนะคะ อาจารย์ตรวจเช็คมาทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งหมดหลายอาจารย์มากเลย อาจจะให้ดูในคลิปต่อไปนี้นะคะ ก็มีตัว1 2 3 4 5นะคะ6 7 8แล้วเว้นตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็0เลยนะคะ หมดนี่เลยนะคะเหลือ9แค่ตัวเดียวนะคะ ตรง99นี้นะคะ เหลือ9แค่ตัวเดียวเองนะที่ยังมียังอยู่นะคะ ยังไม่ดับไปนะคะ จากสูตรดับของ อะไรค่ะชื่ออาจารย์ชื่อดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าภาษา นักทำหวยเขาก็จะเรียกว่าสายแข็งนะคะดับสายแข็งแบบนี้นะคะ ก็ แต่ของอาจารย์เทพบรรลืออาจารย์ก็เคยดูมานะคะ ก็มีเคยหลุดบ้างนะคะ ไม่ใช่ดับอยู่ทุกงวดนะ ดับหลุดก็มีนะคะ ดับหลุดก็มีเป็นบางครั้งนะคะ บางทีเราจะเอามาเล่นเจอเป็นดับแล้วก็ไม่เอามาเล่นนะคะ บางทีก็ เด่นบางทีก็หลุดบางทีก็เข้าบางทีก็หลุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ตามอย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่าสูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะอยู่ที่จังหวะของเราว่าเราเอามาเล่นแล้วมันจะดับอยู่หรือว่าดับหลุดแบบนี้นะคะ ทีนี้พอถ้ามันดับสมมติกรณีถ้าดับอยู่นะคะ เลข49นี้ก็อาจจะไม่มานะคะ ถ้าดับอยู่นะ49ถ้าไม่มาท่านผู้ชมกับเพื่อนสมาชิกคะอาจารย์แนะนำนะคะว่า9เนี่ย เป็นเลขที่ค่อนข้างสวยในงวดนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่ง7กับ9นี้ก็มาบนมาล่างทุกงวดยังไม่หลุดเลยนะคะ ไม่ทราบว่างวดนี้7กับ9จะมาบนหรือมาล่างด้วยนะคะ เป็นสูตรเด่นคงที่เลยนะคะ79 79 79แบบนี้มาทุกงวดเลยนะคะ แต่มาบนบ้างล่างบ้างนะคะ สลับกันไปนะ แบบนี้นะ อาจารย์ก็น่าจะให้ดูไปแล้วนะคะ สูตรคงที่บนล่าง 79 นะคะ ดูไปที่สูตรคงที่ที่มี เลข 9 ตัวหนึ่ง7 กับ 9 ตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็น 3 กับ 4 ตัวหนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็สอนไปหมดแล้วนะคะก็กลับไปทบทวนดูในสูตรนะคะ ทีนี้ถ้าเรารูทล่ะคะ คือใช้ 9 เป็นตัวยืนเลยนะคะ แล้วก็เล่นเป็น 19 29 39 49 59 69 79 89 99 09 แบบไม่ต้องกลับนะคะ เนี่ยจะมีทั้งหมด 10 ตัวเลยนะคะ 10 ตัวนี้อาจารย์ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบเลขอะไรนะคะ ในจำนวนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 99 89 79 หรือว่า 29 อะไรแบบนี้นะ ก็สามารถที่จะ เอาไปมาเล่นได้หมดเลยนะคะ คนชอบ 49 ก็ยังคงไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ทราบว่า 4 จะดับอยู่ไหมนะคะ หรือว่า 2 หรือว่า 1 หรือแต่ละท่านที่ได้ให้ดับมา ไม่ทราบว่าตัวดับนี้จะดับอยู่ไหมนะเราก็เอาที่เราชอบกันแล้วกันนะใช่ไหมคะ ชอบเลขไหนก็เชียร์นะคะ เชียร์เชิญมาเชียร์เลยนะคะ เชียร์ ให้มันออกนะคะ ให้เลขที่เราชอบนั้นออกนะคะ ทีนี้เราก็จะได้มาลุ้นกันแล้วค่ะว่างวดนี้จะมีติด 9 อยู่บ้างไหมนะคะ แล้วถ้าติด 9 จะเป็น 9 อะไรนะคะ ในจำนวนทั้งหมด 10 ตัวนี้เลยนะคะ แบบไม่ต้องกลับเลยนะคะ ถ้าเราจะ เล่นกลับเราก็ต้องเล่นแค่ตัว 2 ตัวนะคะ ตัว 2 ตัวแล้วเราก็กลับนะคะ อย่างเราเล่น 29 แล้วก็ เราชอบ 29 แค่หางเดียวแล้วก็เล่น 2992 อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ทราบเลยนะ ตอนนี้เราเริ่มแบบเอ๊ะไม่รู้จะเล่นตัวไหนดีถ้าเกิดรูทแบบนี้ไปเลยนะคะรูทแบบอาจารย์นี่เลยนะ เป็นรูท9ไปเลยนะคะ ก็อาจจะ ถ้า9 9นี้ก็คือยัง น่าจะเป็นเด่นอยู่ในงวดนี้อยู่นะคะ ตามจริงแล้วอาจารย์ก็จะชอบเลข 49 นี่แหละค่ะ เพราะว่าอาจารย์ชอบแต้ม 3 นะคะ แต้มของอาจารย์ก็ยังทำมาดีอยู่นะคะ เข้ามาก็อยู่หลายงวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะคะ เราลองมาเช็คดูนะคะ มันจะมีอะไรคะ เลข แบบกระแต้ม 3 ถ้าเป็นแต้ม 5นะคะ แต้ม 5 ก็จะเป็นตัวนี้ แต้ม 3 5 แล้วก็แต้ม 6 ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเอาแต้มนะคะ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้นะคะ 3 ตัวนี้นะ แต่ จริงๆแล้วแต้มก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเอาที่ชอบและเอาที่ใช่เลยนะคะ อาจารย์ไม่บังคับนะคะ ว่าจะต้องเป็นเลขนั้นเลขนี้เลขนู้น หรืออาจจะไม่มาเลยสักเลขหนึ่งในนี้ก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์ทำตามแนวทางของสูตรที่ทำมาทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้ง ของกูรูนะคะ ท่านที่เก่งๆทั้งหลายนะคะ ก็มีให้มากมายหลากหลายในช่องนะคะ ใน YouTube นะคะ ที่ลงมาแจกให้ฟรีก็มีนะคะ แบบ แบบมีต้องมีค่าใช้จ่ายก็มีบ้างนะคะ แต่อาจจะไม่มากนักนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟรีนะคะฟรีก็เยอะนะคะเนาะเอาที่ชอบเอาที่ใช่แล้วกันนะ เอาตามใจของเราเองเลยนะคะ ใจเราเป็นคนสั่งนะคะ สั่งเอาที่ใจเราชอบนะคะ เวลามันมาหรือมันไม่มาเราก็จะได้ไม่ต้องไปโทษใครนะ ก็เป็นที่ตัวของเราเองนะคะ เวลาเราถูกเราก็ดีใจนะคะ เพราะเราชอบของเราแบบนี้นะคะเนาะ เอาเฉพาะคลิปนี้นะคะ อาจารย์เอามาให้ดูแบบผ่อนคลายนะคะ นี่นะคะ เลือกเลยนะคะนี่ตรงนี้เลยนะคะ เป้าหมายนะคะ ทั้งหมดนี่นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปนะคะ ไม่ต้องมาเชื่ออาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะ ฟันไปให้มันถูกเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่บางทีอาจารย์ก็มาเลือกชอบของอาจารย์ส่วนตัวเลขนั้นเลขนี้เผลอไผไปก็อาจจะมีถูกบ้างหรืออาจจะไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะอาจารย์ก็จะรู้สึกเฉยๆนะคะ ก็มีเสียใจบ้างเนาะเวลาเราไม่ถูกแต่ก็แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่นานนะอาจารย์ก็หายแล้วก็มาเริ่มต้นหาใหม่เนาะ คนเราต้องมีใจจิตใจสู้นะคะ สู้เท่านั้นนะคะ ต้องสู้นะคะ สู้ถึงจะชนะใช่ไหมคะ ถ้าเรายังชอบที่จะเสี่ยงอยู่นะคะ ถ้าเราเบื่อเราก็หยุดไปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง มาเสี่ยงทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะคะ เอาเฉพาะที่เราอยากเสี่ยง ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเราก็ดูเฉยๆนะคะ ดูเอาไว้เนาะว่าเป็นยังไงเนาะตัวเลขอะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ